สาวอีสานหลานพ่อแลสวัสดีจ้ามื้อนี้ก้อยมีเมนูแซ่บๆมาสู่พี่สู่น้องเฮากินอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้ก้อยสิเฮ็ดหยังวะติ ก้อยสิเฮ็ด แหนม ส้มเนื้อ เนื้อที่อัน ก้อย กินซอยจุมื้อวานนี่ล่ะจ้ะมันเหลือเนาะ ก้อยก็เอามาเฮ็ดส้ม เนื้อสวยๆล่ะจ้ะ ก้อยฝักไว้เลยเนาะ เราก็จะมาปรุงมือปรุงกันเลยจ้ะ ใส่กระเทียมลงไป กระเทียมก้อย ทุบแล้วก็สับจ้ะ ก็ไม่มีอัตราส่วนนะจ๊ะเพราะว่าก้อยเฮ็ดกินดูจ้ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย ข้าว ไผมีข้าวเหนียวก็ใส่ข้าวเหนียวจ้ะก้อยบ่มีข้าวเหนียวก้อยก็สิใส่ข้าว สวยเนาะข้าวเย็น เสร็จแล้วก็ เกลือจ้ะ เกลือเกลือเกลือ เกลือเราอย่าฟ้าวใส่หลายจ้ะมันจะเค็มเนาะ เค็มแล้วเอาคืนบ่ได้จ้ะถ้ามันบ่พอเราค่อยใส่ใหม่ได้เนาะ ไม่พอเราเพิ่มได้ แต่ถ้าใส่ลงไปหลายแล้วมัน เอาคืนบ่ได้จ้ะ ชูรส อันนี้ขึ้นอยู่กับ คนกินนะจ๊ะคนบ่กินก็บ่ใส่เด้อชูรสเนี่ย เสร็จแล้วก็ ผสมคลุกเคล้าเลย ขออนุญาตใส่มือเนาะ ล้างทำความสะอาดเวลาจะมือก็ได้ ล้างสะอาดเรียบร้อยทำกินเองจ้ะ การที่เราเฮ็ดส้มนี่บ่บ่ให้มันแฉะจ้ะ เราสับ สับเนื้อสับเนื้อวัวเนื้อหมูเราแล้วแล้วเนาะเราก็เอาใส่ถุง ใส่ถุงแล้วก็ไปห้อย มัดแล้วก็ มัดปากถุงแล้วก็ไปห้อยไว้จ้ะ แล้วก็เจาะเจาะตูดถุงเนาะให้น้ำเลือดเขาไหลออก ก้อยเคยเฮ็ดให้เบิ่งแล้วจ้ะเวลาเราเฮ็ดส้มเฮ็ดหยังอ่ะ มันสิน่ากินจ้ะมันสิบ่ บ่แหลว เห็นบ่นี่ เดี๋ยวก้อยขอเก็บภาพสวยๆก่อนนะ คั่นจ้ะที่นี่ คั่นจนได้สิล่ะ อยากให้เร็วก็ตำจ้ะตำใส่โคกเร็ว เหนียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวได้ที่จ้ะ ถ้าเราตำเนาะ ขันจะประมาณ ยี่สิบนาทีพอละ กระเทียมสับมันก็สิได้เป็นตอนแบบนี้จ้ะเวลาเรากิน มันก็จะแซ่บเนาะ กินตอนกระเทียมพร้อมบ่ต้อง ถ้าตำมันละเอียดโพดจ้ะ อันนี้ก้อยทุบๆแล้วก้อยก็สับ หอมหอมหอมกระเทียม มื้อนี้เฮ็ดแหนมส้มวัวจ้ะ ส้มวัวส้มวัว เนื้ออยู่ตลาดไทยก็ถูกโลละสองร้อย สองร้อยยี่สิบบาท ก็ซื้อมาเมื่อวานนี้ร้อยสามสิบห้าบาทได้ตอนบักใหญ่เลยจ้ะ ตอนสวยๆเลยเนาะเราเลือกเอา เดี๋ยวก่อนขออนุญาตคั่นก่อนเนาะเดี๋ยวคั่นได้ทีเดี๋ยวก็ให้เบิ่งจ้ะ นี่เห็นบ่ ได้ทีแล้วจ้ะนี่ คั่นจนเหนียวได้ทีแล้ว บ่ยากจ้ะเนี่ยถ้ามันถ้าได้ที มันจะปั่นเป็นก้อนเลยบ่หลุดออกจากกันเลย เมื่อกี้ก้อยเพิ่มเกลือเข้าไปนิดนึงนะจ๊ะ เห็นบ่ปั่นเป็นก้อนได้เลย มาทีนี้เราจะมาใส่ถุงกัน บรรจุแพ็คใส่ถุงเก็บ มือสองมือก็กินได้แล้วจ้ะ ก้อยบ่ชอบส้มเนาะก้อยสิเอาไว้คืนเดียวพอ คืนหนึ่งก็กินได้แล้ว มาทีนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อยนี่เห็นบ่ มื้อนี้ก้อยบ่ได้เปิดแฟลชนะ เดี๋ยวเขาจะมาใส่ถุงกันจ้าทีนี้ ขออนุญาตล้างมือก่อนเนาะแป๊บนึง ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้จ้ะ ซ้ำเราสิกินเที่ยหนึ่งไงเนาะ ปั้นไว้ ก็เฮ็ดเป็นแหนมตุ้ม ห่อใหญ่แน่จ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่ ปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนไว้เนาะแล้วเราก็ใส่ถุงจ้ะ ใส่ถุงจ้ะ ใส่ลงไป บีบ บีบให้เข้าก้นถุงจ้ะ ทำให้แน่นที่สุดเนาะ เขาก็จะแข็งดี ใส่พริก พริกเขียวพริกแดง ตามชอบจ้ะ เร่ง หมุนจ้ะ จับหมุน เสร็จแล้วก็หนังยางรัด นี่จ้ะเดี๋ยวก็ให้เบิ่งเนาะ ก็จะได้มาแบบนี้
กรรไกรตัดออกจ้ะ
นี่ก็เอาหนังยางรัดอีกรอบนึงก็ได้ นี่ แบบที่เขาทำขาย ก็จะแน่นจ้ะ จะมัดให้เบิ่งอีก ห่อหนึ่งนะจ๊ะ กดลงไป อัน เขาซื้อกินเนาะส้มเนื้อ ที่เขาขายนำร้านลาบร้านหยัง สิห่อใบตองสิบบาท ได้ห่อทอ ได้เนื้อส่ำโป้มือนี่เนาะก้อนส้มส่ำโป้มือนี่ นอกนั้นมีแต่ใบตองเนาะจ้ะ เราเฮ็ดกินเอง สะอาดปลอดภัย ใส่ลงไปเลย ดึง ดึงให้แน่น หมุนจ้ะที่นี่ นี่เห็นไหมแน่น เสร็จแล้วก็หนังยางรัด นี่ เดี๋ยวก้อยขออนุญาตห่อก่อนนะจ๊ะ ห่อแล้วเราได้ให้เบิ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ส้มวัวส้มวัวเห็นปะ เรียบร้อยเรียบร้อยจ้ะน่ากินบ่น่ากินบ่ จังใดก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะจ๊ะเฮ็ดง่ายๆสะอาดปลอดภัยเฮ็ดกินเองนะจ๊ะไปแล้วเนาะก้อยก็ขอบคุณจ้ะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามเนาะไว้จังใดไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า